ไป หาของกินกันดีกว่า หนูดี ฉันอยากได้เอ่อนมหนูดีไปหยิบตะกร้าไหมพี่ก่อนหยิบตะกร้า เดี๋ยวตะกร้าค่ะทุกคนสวัสดีทุกคนเดี๋ยวตะกร้ามานี่ซื้อของทุกคนซื้อของซื้อของ ไปถ่ายคลิปกันดีกว่า นมจืดทุกคน
เท่าไหร่ดี
ยี่สิบหกบาทต่อไปแฮมจ้า แฮมไม่มีหรอคนนั้นเจอแฮมอยู่เลยหรือแฮมหมดวะ
หมดนะใช้ได้เป็นวัน
ไม่ได้มันต้องใช้แฮม โบโลน่า ชีสซื้อชีสไป ชีสก็หมดชีสตัวแปรสำคัญด้วยทุกคนอันนั้นอกไก่ลูกไอ้น้องที่บ้านสวัสดีคุณผู้ชมเร็ว
อ่ะเลือกต่อ ก่อนจะไม่ได้แดก
เออ เดี๋ยว ไม่มีอ่ะไม่มีชีส
ไม่มี
มีแต่แบบเนี้ย ฮะ ไม่ได้ป่ะมันเป็นยืดๆอ่ะ ได้เหรอเอาเอาไปก็ได้
อ่ะล่าสุดเอาไปแล้วสองแพ็คกี่บาทดูดิ
เอาไปสองอันแล้วก็
เส้น
เส้นไม่ต้องเดี๋ยวจะอะแดปใช้มาม่าเอาแต่ทำให้เธอกินโอเคปะ เดี๋ยวทำให้เธอเหรอ
เด็กได้นะคะ
ได้ฉันเคยทำกินแล้ว
ไม่ตายนะ
ตายค่ะได้ของครบแล้วทุกคนก็ ซื้อของเสร็จแล้วเนาะก็จะมาโผล่
สรุปคือชีสชีสชีสที่ต้องการไม่มี แต่ได้ชีสเอ่ออะไรวะ ยืดยืดอ่ะ
ชิดประวานใช่หรือเปล่าคือซื้อของแต่ละอย่างนี่คือไม่ได้ตรงตามสเปคเลยทุกคน
ไม่มีนมเลยอ่ะ
เออ
ซื้อแฮมแฮมไม่มีซื้อชีสชีสไม่มี
จะซื้ออะไรวะแฮมไม่มีซื้ออะไรนะโบโดน่ามาแทนดูซิว่าจะได้กินดีหรือเปล่าเดี๋ยว
ระวังรถชน
แล้วเธอชื่ออะไรเธอมาอยู่กับฉันเนี่ยอันนี้คือชื่อเออชื่อน้องหนูดีนะฮะเป็นน้องสาวเราเองเออโอเคเดี๋ยวเจอกันที่บ้านเดี๋ยวกลับบ้านก่อน สวัสดีทุกท่านที่ท่านคุณต้องกับตัวตายนะอยู่กับเรานะแล้วก็น้องนุ่งอีกคนนึง
หนู หนูดีค่ะ
หนูดีจ้ะ อันนี้น้องใหม่น้องใหม่อีกไม่นานก็จะโผล่มาเรื่อย
โผล่ไปเรื่อยเพราะไม่มีอะไรทำ
ไม่มีอะไรทำนะก็คลิปนี้จะมาทำเอ่ออาหารกินสักหน่อยนะก็ขอสวัสดีกันเป็นทางการอีกรอบหนึ่งสำหรับเออวันสงกรานต์ที่ไม่มีสงกรานต์ ก็เดี๋ยวเราจะไปเตรียมของกันก่อนวัตถุดิบก็จะมีที่เราไปเซเว่นกันมาเมื่อกี้สิ่งแรกก็คือนมที่เราไปซื้อมาอันนี้ แล้วก็มีอะไรอีก อันนี้คือเอ่อบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปที่บ้านเราจะมาใช้มันเป็นเส้นกันแล้วก็โบโลน่าคือจะไปซื้ออะไรวะแฮม
แฮมแต่ไม่มีไม่มี
แฮมหมดอืม
ถ้าจะมีก็คืออยู่กับขนมปัง
แล้วก็ แล้วก็มีชีสของเออน้องปาวานสองอันนี่ เป็นตัวนี้ ก็
น่าจะแปลกประหลาดกว่าคนอื่น
คือจะไปซื้อ ชีสแผ่นเอาไว้ใส่บนแซนด์วิชอะคือใส่ลงไปมันอร่อยพอดีแต่ว่าอันนี้คือไม่มีก็ได้น้องก็ได้น้องปลาวาฬมาสองอันโอเค ไปโอเคทุกคนเดี๋ยวเราจะมาเตรียมของกันนะแล้วก็ก็จะมีอันนี้นี่เป็นตัว
อะไรวะโบโลน่า
ก็เดี๋ยวจะมาเออเตรียมวัตถุดิบกันนะทุกคนวันนี้จะทำเอออะไรวะ
สปาเกตตีโบโลน่า
เออเออไม่ใช่ <laughs> อะไรวะที่เขาที่ซอสซอสขาวๆอะเรียกว่าไงนะ white sauce ใช่ปะ
อ๋อใช่ใช่
เออแต่ว่าอันนี้คือเราจะไม่ใช้เออเส้นสปาเกตตี้เราจะมาใช้บะหมี่กึ่งเส้นรูปกันก็มาหั่นอันนี้ก่อนเป็นตัว
มาม่า เอาเอาเอาโบโลน่านะคะไม่เอานิ้ว
เออกูจะเอานิ้วกูนี่แหละ ไม่ออก <laughs> หั่นไม่ออก
กรรไกรไหม
ไม่ออกทุกคนเอากรรไกรมาพี่หน่อยสิ อ๋อนี่แล้วก็ ออกมาหั่นนะคะทุกคน เอาไปทิ้งค่ะ หั่นให้มันเป็นแบบชิ้นเล็กๆแต่นี่คือมันเยอะเกินไปไหม <laughs> เยอะมาก
แยกแยกออกแยกออก
เออวันนี้เรามีผู้ช่วยเชฟนะฮะอุ้ยแล้วก็จะมี บอกไม่ได้เป็นเฮียอะไรฟุดฟัดฟุดฟัดฟุดฟัด
บัตร
เป็นหวัดค่ะ ช่วงนี้รักษาสุขภาพด้วยนะทุกคนเพราะว่าอืม
เอ่อเอาเท่ากันไหม
แล้วก็กลัว ก็เข้ากันแหละก็หั่นชิ้นประมาณนี้ก็พอละ
แต่คุณแต่คุณเลี้ยงไม่เท่ากัน
ปล่อยแม่งเหอะ <laughs> ปล่อยแม่งเหอะ หั่นไปจ้าหั่นไป หั่นมันให้หมดนี่แหละ เธอถามว่าหั่นไปเนี่ยเธอใช้หมดหรือเปล่าไม่แต่เราก็หั่นแค่นั้นพอแล้วก็หนูทิ้งถุงแล้วเหรอ โอ้ไม่ต้องเก็บขึ้นมา ไม่ต้องเก็บขึ้นมาโบโลน่าแล้วคือบอกโคโรนาทุกทีอีสัตว์กูเป็นเที่ยกับโลกนี้มากเลยนะอันนี้ชีสอันนี้ไม่ต้องทำอะไรกับมันปล่อยมันไว้ก่อน แล้วก็ตัว บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปของเราแกะมันออกมาเพราะว่า
เอาใส่ถ้วยใหญ่ปะ
ฮะ
ใหญ่กว่านี้ไหม
ทำไมหรอกยู เออมือกูมันละใช้ ใช้กรรไกรนะใช้กรรไกรระวังมือนะทุกคนแต่กูไม่กูไม่บอกตัวเองเลยอะ
สำคัญก็คือมีนิ้วลงไปด้วย
เออไง
จะได้ซอสสีแดงโดยไม่ต้องพึ่งมะเขือเทศ
ใช่ฮะไม่อันนี้ไม่ใช่มะเขือเทศนะ
ให้เลือด
จะเป็นเลือดค่ะ
มีมีมีเศษเนื้อด้วย
แล้วก็มีเออไอตัวตัวนี้เป็นเครื่องปรุงเก็บไว้ใช้ครั้งต่อไปได้ถามว่าได้ใช้ไหมไม่ได้ใช้ทิ้งค่ะนี่จ้า เดี๋ยวเราจะต้มเส้นก่อนนะทุกคนเดี๋ยว อันนี้คืออยู่ในช่วงเตรียมของจะก็จะเป็นประมาณนี้
เอาถ้วยใหญ่กว่านี้ไหม
ฮะไม่เป็นไรหรอกเธอ
แล้วถ้าลดนะ
ก็หกแค่นั้นก็เดี๋ยวจะไปต้มเส้นกันก่อนเดี๋ยวไปเจอกันตอนต้มเส้นเลยจ้าก็เดี๋ยวเราจะมาต้มน้ำกันนะก็จะใช้ น้ำใส่มะอวย
เดี๋ยวเดี๋ยว ต้มต้มอันนี้ด้วย
ฮะ อะไร
ต้มไว้เหรอ
ใช่ใช่แม่ต้มไว้ มึงจะตกใจทำไมเนี่ย ก็จะมาต้มน้ำกันก่อนนะทุกคน ได้ยินเสียงไหมฮะแล้วก็หน้าแทบไหม้เลยฮะ หน้าแทบไหม้แล้วดู
แต่คือมันมันให้ความอบอุ่น
แล้วแล้วแล้วดูไฟนะเห็นไหมโอ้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 เออ
อบอุ่นมากเลยเป็นเลยนะ อบอุ่นจนไหม้อะ
เอออยู่ก็ไปอยากเป็นเป็นดีเจ ก็ รอน้องเดือดแล้วเราก็เอาเส้นมาม่าใส่ลงไปกูลืมไปว่ากูอยู่กล้องนี้ดีกว่าแล้วกูมองกล้องนู้นทำไมอ่ะลืมบอกวัตถุดิบอีกอย่างหนึ่งลืมเลยอ่ะสำคัญด้วยนะอันเนี้ยคือก็จะมีไข่
มาม่า ไข่ไข่ไก่
เออรอน้ำเดือดนะฮะ ก็เราต่อไปนะเดี๋ยวเจอกันตอนน้ำเดือดตอนนี้หนูดีคุณนางนางกลับไปโทรศัพท์ที่บ้านนางคือนางก็หายไปเลยโอเคทุกคนตอนนี้น้ำมันก็เดือดบุบบับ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 แล้วนะก็
อีกนิดคือระเบิด
อีกนิดก็น้ำแห้งแล้ว แล้วก็ เอามาม่าใส่ลงไปทุกคน อุ๊ย เอาใส่ลงไปแล้วก็ต้มให้มันสุกแล้วก็เดี๋ยวเอามา
ควรเทไปตั้งแต่แรก
พักข้างบนเดี๋ยวขั้นแรกขอเก็บมาม่าก่อนนะฮะ
<laughs> ปิดกล้องก่อนปะ
ไม่ต้องปิดมึงเช็ดก่อนระหว่างนี้เราก็จะมาทำความสะอาดเตาไปด้วยเนาะก็ต้มให้มันสุกนะทุกคนแต่ว่าไม่ต้องสุกมากเพราะว่าเดี๋ยวมันจะเละตอนนี้ก็เละแล้ว
ถ้าสุกมากเราเละ
ใช่เดี๋ยวก่อนรอ นางสุกเนาะพอมันได้ประมาณนี้ก็เอาขึ้นได้เลยนะทุกคนเดี๋ยวเราจะไปนอกน้ำเย็นก็
อุ้ย
ไปเลยก็เดี๋ยวเราจะไปเออเอาน้ำเทออกก่อนนะทุกคนระวังนะ
ระวังลูกมือ
ระวังตัวเองนะเดินเดินตามมาเดินตามมาแล้วกูก็ร้อนมากๆเลยใช่ปะ
แม่เรือนมากเลย
ฮะ
แม่เรือนมากเลย
เออ
เขาเรียกอะไรวะ
ฮะ
เขาเรียกอะไรวะอะไรวะไอไอที่ผู้ผู้ผู้ใหญ่เขาเขาชอบพูดอ่ะ
อะไร แม่สีเลือนนะ
เออนั่นแหละ
เป็นแม่สีเลือนนะคะวันนี้ทำกับข้าวให้คุณน้องทานแล้วก็คุณแม่ทานโอ้ร้อน
พอทานไปก็จะเข้าโรงพยาบาล
ใช่ค่ะ แล้วก็เดี๋ยวอันนี้คือเราจะน็อกน้ำเย็นนะ ก็เทน้ำลวกมือกูแล้วก็น็อกน้ำเย็นนะ
ลวกมือ นะคะไปส่อง
อีฮะเออเข้ามาแล้วก็น็อกน้ำเย็นให้มันนี่หายร้อนก็เดี๋ยวเราจะมาผสมซอสสำหรับผัดกันนะทุกคนแล้วก็จะใช้ ตัว
ชีส
ชีสก่อน อันนี้เราใช้ชีสของปลาวาฬนะซึ่งไม่รู้มันจะใช้ได้ปะเพราะปกติเคยใช้ชีสของไอ้น่ะ
ชีสยืดด้วย
ที่มันใช้กับแซนด์วิชอ่ะคือใส่กับแซนด์วิชแล้วก็ใส่ไปผสมกับนมอันนี้คือไม่รู้ใช้ได้ปะ
แต่อันนี้มันเป็นชีสยืด
ขั้นแรกคือก่อนที่เราทำอะไรคือ
ตอกไข่
เราต้องตอกไข่ก่อนไข่นี่คือตัวใจสำคัญ
อ่ะตอกเลยหัวเลย
ตอกตะอีจัดจบเลยเออ
แตก หัวแตกไข่ไม่แตกแต่หัวแตก
เออหัวแตกก็ ตอกไข่ลงไปจ้า
สักพักไข่แตก
กูกลัวไข่เน่าที่สุดจริงๆกลัวสุดคือไข่เน่าทุกคนคือ
จริงคืออากาศร้อนๆแล้วไข่เน่ามากเยอะมาก
คือแบบ คือกลิ่นมันคือกลิ่นมันเยอะมากอ่ะเออแล้วก็ใช้นมของเออ
เมจิ
เมจิกแล้วก็ใส่ลงไปเอาแค่รู้สึกว่าเรารู้สึกว่า มันเยอะพออะไรเงี้ยเออใส่ลงไปเออกูชอบกินแบบสะใจสะใจกูว่านมเยอะเกินไปละ แล้วก็ตีไข่ให้แตกทุกคน หกไปอีกมึง
ขอตีอยาก
หกไปอีกอะ
ขอตีดิ หกไปอีกล่าสุด
ไม่รู้ไอชีสปลาวาฬนี่มันจะใช้ได้หรือเปล่าว้า
เฮ้ยแห่ดิ
ว ไม่รู้ชีสปลาวาฬนี่มันจะใช้ได้หรือเปล่านะ
น่าจะได้แหละน่าจะนะน่าจะ
ไม่รู้มันเป็นชีสยืดอ่ะ
มันคงจะยืดแหละอยากแตกต้องแตกต่าง
เออ
แตกต่างมากๆเลยประเด็นอะ
แล้วก็เดี๋ยวต่อไปจะใส่ชีสปลาวาฬลงไปตีให้มันเข้ากันนะไม่รู้มันจะเข้ากันป่ะ
มันมันจะนี่ไหม มันมันดูแบบ
ฉันว่าไม่เข้ากันแน่เลยอ่ะเออมันเป็นก้อนอ่ะบ่อยไม่เคยแดกๆเลย
เป็นก้อนอะ
แกะไม่ออกแกะไม่ออกอ่ะ
เป็นไก่มีค่ะ
มาตัดอันนี้กันนะ
อย่าอย่าโดนนิ้วนะคะ
ก็ตลกค่ะ อ๋อนี่นางมีให้แกะนี่แกะจืด
มันมีแกะแต่เราไม่แกะ
แกะไม่ออกอะ ตัดไปนะฮะ
เหนื่อยกับการแกะนี่แหละ
ขออนุญาตดมนะ อ๋อมันเป็นคือชีสนมชีสยืดๆนั่นแหละฉีกลงไปในนี้นะทุกคนให้มัน
ชิ้นเล็ก
ชิ้นเล็กๆเพราะว่าเราจะเอาไปผัดให้มันละลายนะ
ๆแล้วเราก็ต้องตีให้มัน
ฉันว่าไม่ละลายแน่เลยว่ะ
มันจะยืดเลยดิ
เออไงเรามาลองดูกันนะใส่สองอันเลยนะนี่ทุกคนดูดิอู้
แล้วก็ตีหน้าตัวเอง
แล้วบักกันแล้วก็ล่วงไม่ต้องกิน แล้วก็ตีมันเข้ากันแต่คือตอนนี้มันยังไม่ละลายหรอกเพราะว่าน้องยังเป็นแบบไอ้นี่อยู่
ก้อน
ยังไม่เป็นก้อนอยู่ อยู่ดีแกะกระเทียมให้พี่หน่อยอันนี้เราได้ซอสแล้วเราก็ไปพักไว้ก่อนนะ อืมกูงาไปเหอะดูดิทุกคนแกะยากมากเลย ได้แล้วได้แล้วเออได้แล้วจ้า ก็เอาเปลือกไปทิ้งก่อนเดี๋ยวเราก็จะมาหั่นกระเทียมกันนะทุกคน จะมาสับกระเทียมให้มันแบบว่าอุ๊ยแล้วก็กระเทียมที่มือ เราจะซอยกระเทียมใส่ไปนิดหน่อยนะ
อุ้ยเน่า ผู้ใหญ่ทำแบบปึกแล้วออกเลยของเราอะ
แล้วก็ทุบกระเทียมนะทุกคนแล้วก็สับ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 มันนิดหน่อย ให้กระเทียมแบบ
เล็กๆ
ละเอียด
เกลียดเปลือกมันอะ
คือกูก็ทำอาหารไม่ค่อยเก่งเนี่ยนะ
อ้าวนี่หั่นไง
หืม
ตกตูดมันยังไม่ได้หั่นเลย กินไปเถอะ ผู้ใหญ่เขาทำดูชำนาญ
เออผู้ใหญ่ทำง่ายนะรู้สึกแบบก็แก๊กก็แก๊กก็แก๊กคือเขาก็เสร็จแล้วอะคือไอ้เหี้ย
แล้วเราอะ
กูทุบไปเถอะ
เละเละเละละ
เราจะสับมันละเอียดกับเธอเข้าใจปะ
ใส่เครื่องปั่นไหม
ไม่ต้องหรอกมึงจะละเอียดไปอะไรขนาดนั้นล่ะ
ถ้าจะละเอียดขนาดนี้เครื่องปั่นเถอะ
ไม่ต้องหรอกมึง
กระเด็นแล้วน่ะประเด็นน่ะ เอ๊ะ
ฮะ
เหม็นน่ะ
อีที่แล้วเขาไม่ชอบรู้สึกเขาเอาไปดมเว้ย
พอแล้วมั้งละเอียดแล้ว
ยังไม่ละเอียดพอ
ใส่โค้กเหอะอย่างนั้นอะ
ฮะ หนูจะทำปลากะเพราเหรอลูก
ครึ่งถ้วยครึ่งก้นถ้วยอะประเด็นอะ
อืม แล้วก็หกอีกครึ่งถ้วย
เดี๋ยวไม่ต้องแดก
โอเคได้แล้วทุกคนกระเทียมก็ได้เลยป่ะ อ่าแล้วก็จะไปผัดกันเลยจ้าเดี๋ยว บอกวัตถุดิบทั้งหมดก่อนที่เราเตรียมไว้ก็ตอนนี้เราสองคนก็เตรียมวัตถุดิบครบแล้วก็จะมีเอ่อ น้ำซอสที่เราผสมกันไว้เมื่อกี้ก็จะมีอะไรนะนมไข่แล้วก็ชีสใช่ปะ
ไข่แล้วก็ชี สมดอะไรวะ มอสเชล
ไม่ต้องไม่ต้องออกเออถ้าเกิดออกลำบากอะไม่ต้องพูดเออ
ชีสชีสยืดๆอ่ะกระเทียมสอง
แล้วก็มี กระเทียม
สองกีบแต่ว่า
หกประมาณกี่ครึ่งเดี๋ยวครึ่งกีบอะไรอย่างเงี้ยเออแล้วก็มีเส้นที่เรามาใช้แทนเส้นสปาเกตตี้คือใช้เป็นมาม่าก็มีตัว
มาม่า อ่า
โบโลน่าแล้วก็มีกีบกระเทียมลงไปยังไงเดี๋ยว <laughs> ขั้นแรกก็เดี๋ยวเราจะไปผัดกันเลยจ้า
เตรียมกระทะก่อนไหม
โอเคก็เดี๋ยวเราจะมาตั้งกระทะกันก่อนเลยก็
เตรียมกระทะ
ไปกระทะจ้า ร้อนจ้าไฟบุกเข้ามือร้อน ก็รอให้กระทะอันนี้คือเมื่อล้างกระทะมาก็รอให้กระทะแห้งแป๊บหนึ่งแล้วก็เดี๋ยวเราจะเอาเออ
เทียมเลยไหมคะ
เจ้าตัวไอ้ตัวโบโลน่าอันเนี้ยเนี่ย ใส่ใส่ไปก่อนแต่คือรอให้กระทะแห้งก่อนแล้วใส่น้ำมันนิดหนึ่งก็ใส่ น้ำมันลงไปนิดหน่อยนะ
นิดหน่อยนะครับนิดหน่อย
นิดหน่อย
นิดหน่อยไม่มีจริง
พอเปลือง
เดี๋ยวปะ
<laughs> ใส่ลงไป พอจ้ะ แล้วก็แล้วก็ใส่ตัวโบโลน่าอันเนี้ย ใส่ลงไปเลยแล้วก็
เดี๋ยวเราค่อยไปเคลียร์
อู้น้ำมันกระเด็น <laughs> แล้วก็ใส่ตัวโบโลน่า ลงไปผัดนะ อันนี้คือเราก็จะทอดให้มันกรอบไปนะทุกคนถ้าเกิดใช้แฮมอ่ะคือเราไม่ต้องใช้น้ำมันก็ได้ถ้าเกิดเป็นแบบเทฟลอนอย่างเงี้ยเพราะว่าตัวแฮมอ่ะ
มันมีน้ำมัน
เวลาคั่วไปเรื่อยมันจะมีน้ำมันออกมา
แต่อันนี้มันไม่มีมันหมด
มันไม่มีไงเพราะว่าเราใช้เอ่ออะไรนะโบโลน่าเออ
หมด ก็เซ็งก็แบบถ้าใส่น้ำคืออืด
ใช่ใช่นี่คือเส้นนะทุกคนคือล่าสุดคือน้องก็
แข็ง
ยังไม่แข็งน้องก็แบบอืดๆไปเรียบร้อยแล้วเห็นปะ เห็นปะดูดิ
ใช่
อูน่ารับทานเนี่ยมันทุกคนน่ารับทานน่ารับทาน
แต่ยังทานไม่ได้นะคะ
น่ารับทานแต่ยังแดกไม่ได้นะฮะ อ่ะหมุนหมุนเต็ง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 
เดี๋ยวแหละ
ดูดิขึ้นกระจกหกฉาก
เป็นอะไรที่แบบ
นะ
พอน้ำมันจะดีนะอีนี้แบบปล่อยเลยนะ
น้องก็แบบเข้มขึ้น
เหลืองอะไม่ได้แล้ว
แล้วกูก็ต้องกลับน้องก่อน พอมันเริ่มกรอบแล้วก็เอาขึ้นพักไว้ก่อนนะ
เดี๋ยวจะกรอบไปกว่านี้
เดี๋ยวมันจะกรอบไปกว่านี้เนาะ
กรอบจนแบบแตก
เออ อุ้ยร้อน โอเคจ้า แล้วต่อไปจะเอาน้องกระเทียมลงไปผัดให้หอมกัน
เกลียดกระเทียมแต่มาผัดกระเทียม
อืมจิกกระเทียมผัดกระเทียมเบาไฟนะฮะเพราะน้องไหม้น้องไหม้
ไม่เร็วนะกระเทียมนะ
เออดิเหลืองแล้วอะ ดูดิทุกคนเหลืองไปเร็ว น้องไหม้เร็วมาก
ไฟแรง
ผัดกระเทียมไม่หอมนะแล้วก็ เอาตัวเออแล้วก็เอาเส้นทุกคนเส้นใส่ไปเลย โอ้โห อะไรฮะน้ำกระเด็น ผัดเส้นให้น้องคลายตัวนิดนึง จะเป็นประมาณนี้นะ แล้วก็ใส่ตัว ซอสลงไปแล้วเนี่ยเราแอบใส่ผงปรุงรสไปนิดนึงนะ
เพราะว่ามันกลัวไม่เค็ม
ใช่เพราะว่ารู้สึกว่ามันไม่น่าจะเค็มอ่ะ
เพราะมันไม่ใช่ชีสแบบที่ใส่ในขนมปัง
อ่า แล้วก็เทซอสนี้ลงไปเลยอันนี้คือ เบาไฟเป็นไฟกลางนะเป็นไฟกลางสุดๆเลย เดี๋ยวน้อง
เอายังไม่ใส่เหรอ
ยังยังยัง ผัดนิดนึงก่อนอืมแล้วก็ใส่น้องลงไป
ใส่ลงไป
ใส่ไปหมดเลย
นะครับ
นี่นะแล้วก็ต่อไปนี้ก็คนแล้วก็ดูดีอันนี้ไปเก็บลง
ล้าง
<laughs> คนให้ตัวที่ชีสเนี่ยไอตัวเนี้ยมันละลาย บอกเลยว่า ไม่น่ากินเลย
ไหน
ดูสิแต่กลิ่นมันก็หอมนะมันหอมนมแล้วก็หอมชีส
มันหอมนม ชีสละลายแน่นอน
เปิดไฟหน่อย
แรงแรงไปแรงไป
เบาเอาเอาแบบไฟไม่ต้องแรงมากนะอันนี้คือเราใส่
ปานกลาง
อืมเชื่อว่าไข่น้อยไปนมเยอะ
นมเยอะไปกับ
อืม
ไข่สองใบกับนมเกือบครึ่งขวด
ใช่นมเยอะจริงๆทุกคนเมื่อกี้ใส่นมเยอะไปหน่อย ก็ดีนะ
ไม่ไม่หน่อยอ่ะ
เออแต่ก็ดีนะเพราะว่ามันได้ไม่ต้องข้นเกิน
เพราะไข่มันข้น
ปิดไฟแล้วล่ะเพราะว่าเดี๋ยว มันจะแห้งเกินแล้วมันจะไม่อร่อย
เละ จานอยู่ไหนวะ
บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปคาโบนาร่าชีสยืดนี่อะไรเงี้ยชื่อดูดีปะล่ะ
ดูดี
อืมที่ดูดีแต่รสชาติกูว่าไม่ นี่ดูดี เป็นไงดูดีป่ะเออ
ดูดีอ่ะเดี๋ยวโทรเรียกห้อง
ชิมนะ
โทรเรียกรถพยาบาลก่อน
ก็ได้อยู่แหละทุกคนก็พอประทังชีวิตได้เนาะ
โบโลน่าพอทอดแล้วเหมือนปลากรอบ
เหมือนประกอบ เออขอลองชิมก่อนลองชิมฟังฟังเสียง เหมือนจะกรอบอ่ะเดี๋ยวมันก็เค็มอ่ะ <laughs> โอเคทุกคนก็ได้ละเดี๋ยวไปชิมกันไปจะมาชิมกันนะครับว่าเป็นยังไงบ้าง เมื่อกี้ลองชิมนิดหน่อย
เออโทรเรียกรถพยาบาลแล้วครับหน้าบ้าน
เออรอรับหน้าบ้านแล้ว ไม่ชีสมันยังยืดอยู่เลยเธอ
ใช่เหรอเออยังยืดอยู่เลย
นี่ค่ะหล่อนะฮะ
ขออย่าให้โดนกระเทียม
รสชาติมันก็ได้อะ แต่ความที่ มันไม่ใช่ชีสแบบที่เราเคยใช้อะมันก็แบบ
ไม่อร่อย
มันมันจืดไปหน่อยอะ
มันจืดเลี่ยนอ่ะมันจืดจนเลี่ยนอ่ะ
อืม แต่ก็ต้องแดกให้หมดเพราะมันทำแล้วเปลือง <laughs> อืมถ้าเกิดใช้ชีสแผ่นอ่ะมันจะ เค็มกว่านี้แต่มันรสชาติมากกว่านี้แต่คือมันไม่มีชีสแผ่นที่เราไปดูอ่ะมันก็แบบว่า ก็ต้องแบบยอมอย่างนี้ไป นี่คือก็ดีนะไม่รู้สึกเจอสไปซ์ตลอดคือแบบถ้ากระเทียมไหม้แล้วก็ <laughs> ก็เจอแบบ ชีสแบบเป็นก้อนเออ
ไปก่อน
<laughs> พูด
นะ
พูดปิดคลิป
ปิดคลิปค่ะ
ถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe พวกเราด้วยกูโจสไตล์ด้วย แล้วก็ขอฝากน้อง
หมูดีค่ะ
ไว้ ในอ้อมตีนของทุกคนด้วยนะฮะ
ออมกอดคอ
เอาก่อนละโอเค
แล้วก็ติดตามคลิปใหม่ด้วยนะคะ
ก็ถ้าเกิดชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ subscribe พวกเราด้วยแล้วก็เข้าไปติดตามแฟนเพจเราได้กูโจสไตล์โอเควันนี้ลาไปก่อนแล้วจ้ะบาย